กับสบายดีกับสบายดีเบสสุขสุขคนเนาะเอนีกับบาแพงกับสิทำตามคำขอเอฟซีเนาะเพื่อนว่าจากเบิงเฮือนบาแพงมาสัน่นรีวิวเฮือนให้เบิงแน่เอนี้บาแพงก็ได้เข้ามาบ้านเนาะขึ้นจากเกี่ยวเข่าอะไรแล้วพี่นนอะขึ้นจากเกี่ยวเข่าอะไรก็เขามาบ้านชิมารีวิวให้เบิงเนาะชิมาให้เบิงเฮือนกนะัยังบาแล,เลา้เาดอกพี่นนองยังบาเลวเบิระว่าบาแพงบาได้ทำงานแลไร ึ้นมาบ้านพี่น้องก็เฮือนก็เลยยังบ่แล้วครับเนาะได้แต่โตเฮือนเฮือนครัวบะแพงยังบ่ได้เนาะย่งบ่แล้วหลังจากโควิดเขาแล้วก็บะแพงก็ติดโควิดแล้วบาแพงขึ้นมาบ้านก็เลยบ่ได้เห็ดต่อแล้วเนาะพนแหละบะแพงมีรายได้พนแหละหาเงินได้พี่น้องบะแพงยังเสนะีย,นะย, 19, เ,ย, 19, เ,ยเห็ดต่อเนะาะนี่ก็สินะเป็นทั้งหนาเนาะพี่น้องเนาะทั้งหนาเฮือนเด้อ บันบาแพงเป็นไม่เนาะบาแพงต่อไม่เอาออกมาต่อไม่ยกสูงขื้นบ่ได้ใสปูนบร่ได้ใสนะเห็ดเป็นไม่ขื้นทางหนาเป็นบ่องนางกินขา่ากินน้ำให้น้องนางเลนนอนเลนทางหนาก็ซิประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นไม่ลูกติ่งกับเป็นไม่พอใช้ไม่จะมีคาง ประมาณนี้นะพี่น้องเพื่อนหลังนี่บาแพงหาเงินอยู่ประมาณหาปีพี่น้องหาเงินตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกปีเนาะหาปีกลัวๆพี่น้องกลัวสิได้อีกอย่างมาแพงกะหาเงินผุดเดียวเนาะพ่อแม่อยู่เพื่อนกะเห็นให้เห็นหน้าบาแพงลงกรุงเทพกะหาเงินมาเหตุเทือน ่น้องแสงกับน้องแตงกะเรียงงัวเลียงคาย้าวพี่น้องไปลงไปหาซอยก็เลยเป็นบเบาแพงหาคนเดียว,ยวสิประมาณนี้แหละพี่น้องอย่างกะย่บงบ่แล้วครบับย่งตัวนี้แหละพี่น้องแม่บบาแพงว่าอยากได้ต่ออีกปรสันตอนแล้วตอนแรกบบาแพงว่าสีเห็ดเคร่งนันมานี้แต่แม่บเบาแพงโทรไป อยากให้ลูกหาเงินเหตดต่อมาอีกบาแพงก็เลยหาเงินส่งขึ้นมาให้กับต่อออกมาอีกเนาะพี่น้องที่ย่งบ่แล้วนี่แหละพี่น้องที่ต่อออกมาย่งสาบแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะยังบานประตูพ่นและบาแพงโลกหายพ่นและพี่น้องบาแพงก็ชิได้หาเงินเหตดต่อเนาะสิได้หาเงินเหตดต่อบานประตูนี่ก็ยย่งแมว่อยากได้เฮือนคัว อีกอย่างกะบาแพงก็หาคนเดียวเนาะมันก็นเลยสะในแม่บาแพงก็อยากได้เพื่อนคั่อีกหลังจากเห็ดต้นนี้แล้วบุท่านแล้วค่ะแม่์บาแพงว่าอยากได้ห้องน้าบัดบาแพงก็เลยหาเงินเงินว่าสีมาใส่บานประตูนะบาแพงก็เลยเอาไปเห็ดห้องหน้าเบิดเลยเนาะก็เลยบุได้บานประตูใส่ช่วงนี้ก็มาอยู่บ้านก็น บไดเหตุงานยังพี่น้องกะบโบไดหากะบโบไดใส่ย,ยังเลยเนาะป้าไหวแบบนี้ก่อนเนาะบัดแล้วพูดแหละบาดบาแพงพูดแหละโลกหายบาแพงได้ไปหาเงินพูดแหละบาแพงยังสิเติมเสริมต่อให้เนี่ยประมาณนี้ไหม่กะบย่งพี่น้องไหม่เพิ่นสิต่อเฮือนคัวออกไปอีกอันนี้สิสิเป็นห้องเนาะขันห้องไหว บเบาแพงว่าสิเห็ดหอ้หองนอนห้องนอนห้องหนึง่งห้องเก็บของห้องหนึง่งข้างในสีทั้งนอกเนี่เป็นสีของบเบาแพงเหลือกเนะาะเบาแพงเหลือกสีนำเงินทั้งในนี่สิเป็นสีของแหมบเบาแพงเหลือกกับกาโลย่งบ่แล้วพี่น้องก็กสีประมาณนี้ได้สำนีแหละพี่นอ้อง แพงกับเงินหาปีหาตั้งแต่เน้นน่อยมันกะใส่ใช้จ่ายหลายอย่างเนาะพี่น้องะสื่อลดน้ำบะแพงกับสื่อมอไซน้ำอันนี้เป็นบาทหลังเก่าของบะแพงเด้อที่บะแพงยังน,น้อยสิอยู่บาทหลังนี่แหละตั้งจากไปกรุงเทพแหละบะแพงกับเริ่มคิดแจกได้บาทหลังใหม่ อันนี้เป็นใหม่เนาะพี่น้องแง่ใหม่เป็นใหม่แดงเป็นไหม่แดงเด้อพี่น้องและห้องน้ำบาแพงกับยูพุ่นเนี่ยบาแพงกับบาสีเอามาใส่บ้านประตูแต่แม่อยากได้ห้องน้ำนกก็เลยหเห็ดห้องน้ำให้แม่ก่อนก็เลยบ่ได้บานประตูใส่เลยพี่น้องห้องน้ำมันนะคะเห็ดห้องน้ำบาแพง เงินว่าสิใสบ้านประตูสิปูคาโลเอาไปเห็ดของน้ำเบิดสิเดินบ้านบาแพงกรัแม่นี่นองเดินบ้านไก่หนทางเนาะไก่ถนนนี่ก็จะเป็นถนนเดี๋ยวบาแพงสิพาเขาไปเบิ่งทางในเนาะโบน้องแตงกับ ขึ้นปากซองพี่น้องไปเอาของมาขายน้องแตงเสียขึ้นไปเอาเสื้อผ้ามาขายเนาะขายออนไลน์เมื่อน,นี้น้องแตงบ่อยู่มาแพงขี่รถมาบ้านเดี๋ยวเขาไปเบ่งท้างในเนาะอันสิหกเนี่ยน้อยหนึ่งเนาะกับบาัวากันเนาะคนมค่อยอยู่พี่น้องน้องแตงก็อยู่เฮือนกับเลี้ยงงัวนำและพี่น้องเทิงเฮือนกันประมาณนี้ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะพี่น้องน,นี่ก็เป็นบานประตูประมาณนี้แหละพี่น้องในกะาซีกะโลนี่แม่บาแพงเด้อเป็นคนเหลือแม่โทรไปบอกว่าทั้งในนะหายบาแพงเลือกซีใส่เบิร์นโบแมนทั้งนอกนะหายบาแพงเลือกซีผ่นว่า ทางในนะเพผ่นสิเป็นคนเลือกเองผืนนะเป็นก็เลือกสีนี่แหละพี่นอ้องกระโลผ่นก็ได้ทางในก็สิประมาณนี่แหละพี่นอ้องสีสมพูผ่นหมักสีสมพูสีบูวเ่ิผนนะในกัมานนี่นี่พี่นอ้องอันนี้สิเป็นห้องนอนน้องแตงเนาะ เป็นสีนอนและก็นสีไล่สดขายของอยู่นี่พี่น้องเป็นขายของออนไลน์เสื้อผ้ากันยังบอด้เก็บเลยพี่น้องเสื้อผ้าตุ่นไล่สดขายของเป็นกล่องของผืนผืนสีไล่สดขายของออนไลน์อันนี้ก็นจนะ,นะเป็นตู้พี่น้องพี่น้องตู้ผ้าห่มเป็นตู้ผ้าห่มตู้มอนผ้าหม่มมอนของแม่บาแพงและผืนเห็ดไว้หยัดมอนหยัดเสื้อไว้เสื้อมอน ข้างใน,นกะสิมาประมาณนี่แหละพี่น้องในบ้านกไ็ไเลยเดี๋ยวบะแพงสีพาออกไปเบิงท้งนั้นเนาะท้งนา้ที่เป็นทางที่ย่งโมแลเดาได้พี่น้องเนาะต่อออกไปบ่แพงกะชนมากกะยู่หน้าลายกว่าเนาะอันนี้ที่ย่งโมแลอพี่น้องกระลูปบะทันในปูพูดและบ่แพงมีเงินมีคำพูดและพี่น้องบ่แพงยังสีเห็ดอีก ช่องนี้บ่าแพงก็หาเงินบรร่ได้ก็เลยหยุดสังงักไปก่อนพ่อแม่ก็บบ่ได้เหตุงางเนาะนนองกะอยู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายน,นี่จะเป็นห้องขันไหวเนาะนนจะเป็นมีตู้เสื้อผ้าแต่บ่ได้คอยเขามาอยู่เนาะอันนี้ขันไหส้สือ่อแต่บรร่ทันเหตดแล้วอันนี้จะเป็นห้องเก็บของพอบาพ่าแพง พวกเครื่องสูบน้ำและน้องห้องเก็บของอยังโมและเป็นพวกกุญแจพวกเครื่องสูบน้ำเป็นตอกมัดเถาห้องเก็บของสิประมาณนี้พี่น้องเอาใหม่เห็ดน้างบน ไอเห็ดกระปุกัดนะพี่น้องเอ้ยเสมอนี่ปลาแพงมาเบิงเฮือนเห็ดแล้วปวกขืนพี่น้องปววขืนเฮือนตัวสิได้เฮือนหลังนี่ว่าแพงต้องหาเงินหาปีหาปีกลักวเกือบหกปีนาะพี่น้องว่าสิได้ตั้งใจว่าสันกาได้ซํำนี้ หลังจากที่โควิดเข้ามาบา่อแพงกะเริ่มบ่มีเงินมาติดโควิดเงื่อนกันเลยบ่แล้วเลย <c oughs> ประมาณนี้แหละพี่น้องทางในอันนี้สเป็นเครื่องเสียงของบ่อแพงเองเนาะแต่ผู้ยังในน้อยผูแ้แหละพี่น้องสื่อมาตอนบ่อแพงหาเงินได้ซื่อเอาเองมักพี่น้องบ่อแพงมัก <c oughs> ตอนตะกี้หมักเครื่องเสียง พ่อง่ายๆท่านเนาะหมักโดนตีหมักบันเทิงอากาศนอกบ้านได้สำเนาแล้วพี่น้องกาลังบริใหญ่เนาะอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอมีเงิน คอยตอกเติมเสริมแต่งทีละนิดทีละหน่อยไปเป็นกเกษตรมาแบบนี้ลูกติ่งนะครับเป็นลูกติ่งใหม่พี่น้องพอมาแพงเป็นทาสีขาวสีขาวนะมันเปื่อนไว้พี่น้องมันถือฝนมันกะเปืือนแล้วถือฝนถือยังกับเปื่อนดำฝนสาดเข้ามา บา่าวแพงก็หาเงินผู้เดียวพี่น้องก็เลยได้ซ้ำนี้พอที่แท้บริจ้างสางได้พี่น้องบา่าวแพงเป็นคนหาเงินพอกับแม่กับน้องแตงพากันเห็ดพอบาพ่าวแพงก็เป็นสางปูนเนาะเป็นสางเห็ดเฮื่อเห็ดบ่านอยู่แล้วพอบาพ่าวแพงเห็ดพอกับแม่บา่าวแพงเป็นคนเห็ดไปซื้อปูนมาแล้วก็เห็ดแล้วบางทีก็จ้างคนงานมาซอยน้ำยำผืนเห็ดมาไว อันนี้ครับมีแต่งานสีมือผอบาแพงเองเด้อเฮือนนี่กับบา่าวแพงเป็นคนเก็บเงินหาเงินส่งมาพันมีแต่ไปซื้อปูนซื้ออุปกรณ์พี่น้องเรื่องสาบเรื่องทาสีทาสีนี่น้องแต่งเป็นคนทากับแหม่บา่าวแพงน้องแต่งเป็นคนทาบริจางสางเนาะสีนี่กะน้องแต่งเป็นคนทากับแม่บา่าวแพงทา อยกันบาแพงก็เป็นคนหาเงินทางบานกะเห็ดไปชีวิตบาแพงก,ลก,พกพ็ลำบากบ่หน,น,หนหน่อยกวัาสีมาหอดมือนี่พี่น้องก็ลำบากแหงหาเงินแท้หน่อยนี่ก่ยังปิดฟ้าไว้ก่อนพี่น้องยันไก่ยันยังบินเขาพุ้นแล้วให้บาแพง เบ็ดโลโควตพี่น้องสีได้หาเงินเนาะใส่บานประตูแล้วก็สีทาสีแล้วก็สีปูกระโลทางในน,นี่ก็พอบาแพงเป็นคนสาบเป็นคนอันเห็ดเองเบิดตุอย่างพี่น้องพอบาแพงเห็ดติดอันนี้ก็พอบาแพงเห็ดบาแพ,พงก็มีแต่เงินหาเงินมาแล้วก็สื่อปูนสื่อหินสื่อทรายเนาะ แล้วก็ซื้อดินพอมาแพ่งกับแม่มาแพ่งกับพากันเห็ดั้งทีก็จ้างคนงานมาซอยอยู่มาหอดนอี่กมาแพ่งกับสิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนอเวลาก็สมมาพาควรนะเนะาะหอน,นี่มาแพ่งกับขอกาวเข้ามาสบายดีบดสุขุสุคนเนาะ แต่ี่ก็ฝากติดตามและก็กดไลค์กดแชร์ให้บาแพงเนี่ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้บาวแพงเฮ็ดกิปต่อไปเนะสบายดีเบิดสุขสุคน